เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ Chonny Slowpoke ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การกระแสตอบรับคลิป Holy Cross นะครับ กับผมเป็นอย่างดีนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับซึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมีโบนัส เป็นตอนโบนัสละกันเป็นรีวิวครับการใช้ Magnum Break ครับ มันเป็นความลับของ Magnum Break ครับ เอามาใช้คู่กับ Holy Cross ครับซึ่งเจ้า Magnum Break ของ skill Knight เนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีให้กับเราครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิต การใช้ Magnum Break กับ Holy Cross คู่กันนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะใช้ Holy Cross ใส่วัวนะครับ โอเค 4,200 นะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ Magnum Break แล้วก็ใช้ Holy Cross นะครับ 4,300 ใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู เราจะไปรัวใส่ อนูบิสเดี๋ยวเราหาอนูบิสก่อนอนูบิสอยู่ไหน นี่ผมไล่ Magnum Break แล้วนะดูนะ 7,000 ครับ สะใจมาก 7,000 ครับ 7,300 ครับ <laughs> เนี่ยคือมันแรงมากครับบอกเลยว่า Holy Cross กับ Magnum Break ต้องใช้คู่กันนะครับ เผื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าแรงมากจากที่มันแรงอยู่แล้วจากตอนแรกมันประมาณ 5,900 6,000 ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้ Magnum Break เข้าไปด้วยเนี่ย มันก็จะประมาณได้อย่างที่เห็นในหน้าจอเมื่อกี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าMagnum Break เนี่ยมันจะ ใช้ได้ผลกับวัวหรือเปล่าเพราะว่า ดูอ่ะ Magnum Break รอบหนึ่งนะครับ 7,300 ครับ 7,000 ครับ 6,800 ครับ <laughs> มาไล่อะไรใส่ผมเนี่ย ทีนี้ไม่มี Magnum Break ประมาณ 5,800 6,100 ครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันบวกมาตั้ง 1,000 เลยนะ คือแบบโคตรดีอ่ะใครที่มีเวลาว่างนะครับก็เวลาจะวิ่งใส่อนูบิสเนี่ยอย่าลืมเปิด Magnum Break ด้วยนะ เปิด Magnum Break สักนิดนึง เนี่ยเห็นไหมเวลาเราใช้เนี่ยในค่า status มันก็ไม่เพิ่มนะครับแต่ทีนี้พอเรามาแทงอย่างเงี้ยเห็นไหม เพิ่มเฉยเลย ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับใช้ Magnum Break ก่อนนะครับแล้วก็ Holy Cross นะครับ จะเป็น ประโยชน์ต่อตัวท่านเองมากนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอไปเก็บเลเวลก่อนเอาไว้เจอกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย